คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ผู้ที่มีภาระด้านการเงินเล่น และเด็กต่ำกว่า 18 ปีให้ดูเพื่อความบันเทิงก็พอ
เฮ้ยโยสวัสดีครับผม วันนี้พบกับแอสซันสลอเดมิเชนเคยนะฮะ มาครับผมวันนี้พบกับเกมเดิมนะครับผมจินนี่นายจ้านายจ๋าของผมเองนะฮะ วันนี้มาเอาใจคนงบเยอะไม้หนักกันหน่อยดีกว่าครับผม วันนี้ผมเนี่ยมีงบมาอยู่ที่ประมาณ 24,000นะ ตีไปเลขกลมๆนะครับผม เอาละฮะ มาผมเนี่ยกดรัวๆนะครับผมไม้200นะ ก็ไอเกมจินนี่นะ ผมว่าแม่งต้องใช้เวลายื้อสักหน่อยนะครับผม ถ้ามันไม่เข้า scatter เลยนะ บางทีเนี่ยผมใช้สูตรหมุน auto 50 ครั้งเนี่ยไม่เข้าก็มีนะฮะ แต่ถ้ารู้สึกว่าเป็นไม้ 200 ไม้ใหญ่ๆเนี่ย ก็มันจะได้ทั้ง 2 แบบนะครับผม ถ้ามันเข้า scatter เนี่ยเราเลือก 8 ครั้งติดวายเนี่ยแม่งก็เต็มหน้าเหมือนกันนะ แต่ถ้ามันแตกนอกวายเหมือนคลิปที่แล้วเนี่ยโอ้โห อันนั้นก็ยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับผม เพราะว่าไอ้วายแนวตั้งยาวๆเนี่ย โอ้โห 4,800 ครับผมมาแล้วนะ แต่ก็หมดไป 4,000 ไง เมื่อกี้ได้กลับมาคืนนะผม ก็อธิบายยังไม่หมดเลยนะ ก็ไอ้วายแนวตั้งวายแนวตั้งอะถ้ามันได้ติดมา 2-3 ตัวเนี่ย โอ้โห คือแม่งคูณยับๆนะครับผม เหมือนคลิปที่แล้วนะ นี่แบบนี้นะครับ พอดูนะ ถ้ามันติดมานะ โอเค 2 แถวนี้สวยครับผม ติดไหม มาครับผม เท่าไหร่ เท่าไหร่ครับผม 5,700 เห็นไหม แค่นี้นะครับผม เราก็ได้มาแล้วครับผม แค่อักษร A 2 ตัวนะ แล้วก็มีแหวน2 วงนะ เป็นไง นี่เลยครับผม มันเป็นข้อดีของการพอดีเลย ก็เมื่อกี้ผมจะพูดว่ามันเป็นข้อดีของการติดวายแบบแนวตั้งเมื่อกี้นะครับผม ผมว่าจินนี่แม่งมีหลายรูปแบบมากนะ ไป ไม้หนักอย่างนี้ต้อง 8 ครั้งสิครับ หรือว่าจะ 5 ครั้งดี 12ไหม5ยังไง 5 ครั้งดีกว่าครับผม มาลองดู มาผมจะลุ้นเลยครับผมว่าไม้หนักเนี่ยมันจะได้สักเท่าไหร่นะ ไปกันต่อครับผม ผมไม่ค่อยมีดวงกับไอ้5 ครั้ง free spin ของเกมจินนี่เลยนะ โอ้โห ดูดิ อันนี้มาคูณ15มา ติดเปล่า โอ้โห อะไรวะ ไม่ติดเฉยเลยนะ 20 มา โอ้โห เจ๊งครับผม ครั้งนี้ไม่ติดเลย 10 โอ้โห โคตรเบานะ ไอสัตว์เอ้ย คูณ25ก็ช่างนะ แต่แค่800ครับผม ไม้ตั้ง200นะ แต่ก็ถือว่าได้อยู่นะครับผม ไปกันต่อครับผม มาลุ้นไอ้วายแนวตั้งดีกว่านะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับผม บางทีแม่งก็ไม่ให้นะ มา ขอเป็น scatter อีกแล้วกัน หล่นลงมาให้หน่อยเถอะ เฮ้ย ขอได้ดั่งใจจริงๆ แม่งโคตรโชคดีนะ เอาดิ ไป ผมขอแก้ตัวดีกว่าวะ 5 ครั้งใหม่ดิ เมื่อกี้แม่งให้ง่ายเกินไปหรือเปล่า แม่งเลยไม่มานะ รอบ2ถ้ามึงไม่มาอีกนี่กูไม่เอาแล้วนะ มา ไปครับผม 5 ครั้งนะ ก็ตอนนี้เราได้กำไรมาอยู่ที่ประมาณ 7,000 เอ้ย 6,000 ดิ ตอนแรกเรามี 24,000 ใช่ไหม โอเค มาสวยครับผม 120 คูณ 5 เข้าไปโบ๊ะ 600 บาทครับผมมาแล้ว ไปกันต่อ อย่างน้อยก็ได้ฟรี1ครั้งครับผม ไปกันต่อครับผม มาคูณ15เลขสวยๆแบบนี้ต้องติด ติดก็ไม่ติดนะได้ฟรีมา1ครั้ง โอเคถือว่าปลอบใจได้อยู่ มาคูณ20แบบนี้ โอ้โหไม่ติดเลยสัตว์ คูณ25ขอดอกนี้เน้นๆได้ไหมขอดอกนี้เน้นๆ30แล้วเพื่อนต้องติดสักทีหนึ่งเถอะ โอ้โหอะไรวะ35มา ดอกนี้ขอแบบโบบะโอ้โหเจ๊งไอสัตว์ ได้มาแค่600ทีเดียวทีแรกนะครับผม สัตว์เอ้ยอะไรวะ โอสาเข้า scatter โอสาเลือกมึงอีกครั้งหนึ่งมึงก็ไม่ให้กูนะ โอ้โหอย่างเซ็งนะ ไปกันต่อครับผม ไม้200ยาวๆไปนะฮะ สำหรับคนไม้หนักนะครับผมว่าประมาณนี้ก็โอเคนะครับผมไม่ต้องเล่นเยอะเกินไปมากกว่านี้นะ ผมว่ามันจะเปลืองนะถ้ามันจะดูดกลับเนี่ย ไปกันต่อ โอ้โห กำไรกูเริ่มลดลงมาแล้วเพื่อนๆ ไม่เข้าวายแถวตรงเลยนะ โอเคหัวใจนี้200ไม่เอาดิ นึกจะได้เยอะนะ เคมา46บาทโอ้โห scatter แม่งเหมือนจะมาแต่ก็ไม่มา ดอกแบบนี้สวยอยู่เอ้ามาแล้วครับผม ไอเชี่ยไม้200แม่งหน้าแม่งสวยนะเข้าดีมากๆเลยนะครับผมแต่แค่ผมเนี่ยกด scatter พลาดเท่านั้นเองนะ มาไอสัตว์ไม่มึงก็กูแตกกันไปข้างหนึ่งครับผมแม่งจะกดจนกว่ามันจะเข้านะมา ผมนี่แบบว่าชอบสู้ตายอยู่แล้วนะครับผมแม่งไม่เคยได้นะผมจะเอาให้ได้นะครับผมไอคูณ5เนี่ย มา มึงจะไม่ให้กูก็ไม่เอาเอาดิ แต่ถ้ามึงให้กูก็เอาไง แตกมาเพื่อนแตกมา แตกมา โอ้โหสับกูอยากด่ามึงมากเลยอลิดิน โอ้โหน้อยจะจัดนะ640บาท ครั้งสุดท้าย อย่างนี้ได้อยู่ครับผมมา โบะเข้าไปครับผมเท่าไหร่ครับผมถึง 20,000 ไหมประมาณหมื่นกว่าๆไหม 20,000 วะ น่าจะ 20,000 นะครับผมคูณ25นะถ้าผมคำนวณไม่ผิดนะครับ มาโอเคครับผม super mega 20,000ครับผมสุดท้ายมึงก็มอบให้กู เอาละฮะกำไรแล้วเริ่มมาแล้วนะครับผม ครึ่งต่อครึ่งนะฮะไปครับผมรับรางวัลนะครับ มา ไปกันต่อครับผมหรือว่าจะหนีดี จะไปต่อหรือหนีดี ผมว่าผมเนี่ยอยากไปต่อสักหน่อยนะ เพราะว่าไม้200นี่แม่งหน้าอย่างสวยนะมาผมจะลองเพิ่มเป็นไม้ละ300แล้วกันนะครับผม ไป กดเทอร์โบด้วยปุ๊บเข้ามา scatter แต่ว่าผมไม่เคยเล่นไม้300เหมือนกันนะผมไม่รู้ว่ามันจะหน้ามันสวยเท่าไม้200เมื่อกี้หรือเปล่านะครับผม เพราะว่าหน้า200เมื่อกี้เอ้ยพอไม้200เมื่อกี้หน้าแม่งเข้า scatter รัวๆนะ3ครั้งนะครับผม ถ้ามัน20,000 3ครั้งนะไอ้เชี่ยกูได้ตังค์แบบจะแสนแล้วจะแตกแสนแล้วคลิปเนี่ย แต่แม่งไม่ให้ไงอะไรดินในเวน ไปกันต่อครับผม อะไรกันวะ เหมือนจะมาแต่ก็ไม่มานะ โอ้โห ขอวายแนวตั้งก็ได้อะขอวายแนวตั้งก็ได้ตกลงมาหน่อย ได้หรือเปล่าวาย หมุนนานๆกูนึกว่าจะมีวายเข้ามานะครับ โอ้โหดอกนี้สวยนะแต่ว่าแบบไม่ได้ scatter ด้วยไง โบ๊ะลงมา ไป รัวๆติดวายไหมติดวายไหม ไอสัตว์นานเกินนานเกิน เฮ้ยมึงค้างแล้วเปล่าเนี่ยเพื่อน ไอสัตว์กูนึกว่าจะมีอะไรนะแม่งค้าง เอ้า ไอเชื่อผมว่าแม่งเน็ตผมว่าแม่งแหลกๆนะมันค้างนะครับผม ดู หมุนแบบโคตรนานนะ หรือว่าเป็นที่เกมวะ เชี่ย เอ้า ไป แม่งเริ่มแหลกๆแล้วเพื่อนๆแต่ไม่เป็นไรนะผมจะไม่ย่อท้อนะครับผม เพราะว่าเงินเนี่ยมันเริ่มร่อยหรอลงไปแล้วนะเพราะว่าเราเนี่ย เล่นไม้หนักนะครับผมไม้300นะตอนแรกเราได้มา40,000แล้วใช่ปะล่ะ แต่ว่าเนี่ยมันเป็นข้อเสียนะครับผมถ้ามันไม่เข้าเนี่ย มันก็จะลดกำไรลงไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ถ้ามันเข้าเนี่ยแล้วเราโชคดีที่เลือกถูกนะครับผม มันก็สามารถเพิ่มพูนได้อย่างมหาศาลนะ ไป เอาละฮะวันนี้ผมกินข้าวข้าวมันไก่นะครับผม เอ้ยบอกทำไมวันนี้ เอาละครับไปกันต่อนะ ช่วงนี้แม่งร้อนๆนะครับผมฝนไม่ค่อยจะตกเลยนะ เซ็งๆนะครับผมบรรยากาศไม่ค่อยชิลนะ ผมอยากกินไข่เจียววะ เพราะคนใดที่ถูกเจียวคือคนใดที่ถูกใจแฮ่ ไปกันต่อครับผมมาเล่นมุกส่งมุกเสี่ยวอะไรในคลิปเนี่ยบ้าบอจริงๆนะแต่เหมือนทุกคนจะชอบนะครับผมเวลาที่ผมเล่นมุกเสี่ยวๆไปเนี่ยมันอาจจะโดนใจหลายๆใครหลายๆคน ไปกันต่อ โอ้ยเชี่ยมันแหลกชิบหายเลยนะต่อยจอเลยไหมเนี่ย ต่อยไปก็เสียดายจอนะอุ้ย 3,200 ครับผมเน้นๆนะแต่แม่งไม่ขึ้นก้อนโตนะครับผม888โอ้โหเลขยังสวยนะเมื่อกี้576โอ้โหไม่567วะ ไป มึงจะไม่เข้าให้กูเลยใช่ไหม แอดดิน จะเอาอะไรมาให้กู 16,000 15,000 ไม่ได้ขอมา ขอ 40,000 เท่าเดิมไม่ได้เอา ไม่น่าไปเล่นกับแม่งเลยนะรู้งี้หนีดีกว่านะครับผมไม่น่าโลภมากลาภหายเลยนะ นี่แหละครับเป็นที่มาของคำว่าโลภมากลาภหายนะฮะ <laughs> อย่าไปทำตามผมนะครับผม โอ้โห ติดมาใน2ตัวนะทำไมไม่ให้มา3ตัวสักทีวะ scatter เนี่ย ไม่ต้อง scatter ได้ขอเป็นวายแนวตั้งไม่ค่อยออกเลยนะ ใครมาสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์ตอนนี้วะเนี่ยไอสัตว์เอ้ยไป ไม่ติดเลยวะ ผมขอวายแนวตั้งมา scatter ผมไม่อยากจะลุ้นละ ผมว่าแม่งไม่มาแล้วไอ้ไม้300เนี่ย scatter นะ แต่ขอเป็นวายแนวมา ขอเหอะขอเหอะโอ้โหตัวเดียวไอ้สัตว์เอ้ยไม่เอามาสัก2ตัววะ โอ้ scatter มึงก็จะให้ก็ไม่ให้สักทีนะ ก้อนขึ้นลงอยู่นะครับผม10,000 20,000 30,000นะตอนนี้ลดลงมาแล้วครับผม ต่อไปน่าจะลดเหลือ 2,000 นะ ไปกันต่อครับผม โอ้โหยับยับอย่างนี้ยับยับเลย จากจะได้ทำไรตอนนี้เป็นขาดทุนซะแล้วนะครับเอ้าวายมาแบบนี้ ขออีกตัวหนึ่ง หน้านี้สวยครับผมขออีกตัวหนึ่งได้ไหม โอเคดาบมา ได้ทุนคืนอยู่ครับผม 6,400 นะ ก็ยังดีวะยังดีวะ อย่างน้อยก็ตีมาเป็น 30,000 คืนแล้วเว้ยขอเป็นวายอีกได้ไหม ขอเป็นวายรัวๆสงสัยเนี่ยมันต้องยื้อนะครับผมไปวัดใจครับผมไม้400นะหมดตูดก็หมดครับผมถ้ามันจะแตกก็แตกนะฮะ มาขอเต็มแผงขออะไรก็ได้ขอ scatter ขอวายแนวตั้งทุกอย่างจงมาให้ผม สาธุมาพอดีเลย เป็นไงเป็นไง2ตัวด้วย ยังไงครับผมไม้สิโอ้โหเต็มหน้าขนาดนี้ครับผม 25,000 ครับผมมาดิ มาดิกู้วิกฤตแล้วครับผม บวกมา 53,000 แล้วฮะ มันต้องได้อะไรประมาณนี้สิครับผมผมเอาทุนมาตั้ง 20,000 นะ เชี่ย มาผมบอกแล้วไม่ต้องขอ scatter ก็ได้ครับผมขอเป็นวายแนวตั้งติดแบบนี้นะครับผม นี่แค่เป็นตัวอักษรนะฮะถ้าเป็นอย่างอื่นเนี่ยบอกเลยเป็นพวกแก้วแหวนเงินทองอะไรเนี่ย มีมากกว่านี้นะครับผมเชี่ยเยดโด แต่เมื่อกี้มันแบบเป็นตัวอักษรไงมันก็เลยแบบยังไม่ได้คูณเยอะขนาดนั้นนะฮะ ป่ะผมจะได้หนึ่งสัก20ไม้ป่ะ กดไม้มันถึง 60,000 ไหมผมว่ามันน่าจะถึงได้อยู่นะ ผมอยากได้ประมาณ 60,000 นะครับผมขอแตกมีสัก 9,000 ถึงหรือเปล่าวะ โอ้โห500ไม่เอาไอ้สัส โลภมากไปหรือเปล่าวะ ปกตินี่ผมต้องหนีแล้วนะ แต่ผมว่ามันต้องยื้อได้อีกนิดนึงอ่ะไอเกมเนี้ยมันต้องยื้อเว้ยมา เท่าไหร่ 9,000 ไหม โอเค 9,600 ครับผมหนีสิครับผมถึงแล้วครับผม 60,000 บาทนะโอเคดีนะยื้อสุดท้ายได้มาดอก 9,000 นะครับผม เอาละฮะผมหนีดีกว่านะครับผมวันนี้วันเสาร์ที่เร้าใจอีกแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับผมกับคลิปไม้หน้าหนักแบบนี้เอาใจสายทุนเยอะงบเยอะนะฮะ เอาละครับผมวันนี้แอสซันเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแต่ผมจะแนะนำนะว่าไม้200แม่งโอเคเว้ยแต่แม่งเยอะไปหน่อยนะสำหรับคนที่งบน้อยนะครับผมอย่าไปลองดีกว่านะ เอาละครับ เจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้าบ๊ายบายจ้าจุ๊บ